สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยจ้ามื้อนี้ช่างบอยกะ เอากระบะปลูกมันมาส่งลูกค้าอยู่บ้านบ้านเปล่งค่ะตำบลแวงดงอำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคามจ้ะลูกค้าเพิ่นก็เลือกเป็นกระบะปลูกมันค่ะ
<laughs>
หอบเลย บ้านนี้สูงเท่าไหร่นะ
สูงแปดสิบ
กว้างเมตรเจ็ดสิบสูงแปดสิบเซนค่ะ กระบะปลูกมันของอู่ช่างบอยค่ะ
ยาวยาวเมตรยี่
ยาวเท่าไหร่ ยาวเมตรยี่สิบ เอฟ ซี คนใดสนใจสั่งช่างบอยได้จ้าเบอร์โทรช่างบอยศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่งเจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ อันนี้กะ กระบะปลูกมันอเนกประสงค์ขนปุ๋ยขนมันละกะนางปลูกมันละกะ อ่าถ้อยมันออกจากเล้าได้จ้าช่วงนี้เป็นฤดูฝนละกะ อ่ารถไถรถพ่วงเอ้ยรถพ่วงอาจจะเขาเล่าบ่ได้ค่ะต้องเอากระบะปลูกมันนี่แหละค่ะถ้อยออกมา
พอสลักใหม่ใส่ทีละข้าง
ใส่ทีละข้าง
จะรักที่ไทย
อันนี้เอามาใส่กับตัวสามสิบสี่แรงคูโบต้า
สลักใหญ่อยู่ข้างล่างใส่ทีละข้าง
กระบะนี้มันก็จะเปิดเปิดขางในพร้อมนะคะนี่มันจะมีกรสองฝั่ง
พอแล้ว นี่ใส่ข้าง
มันบ่หนักคำฐานลบนี่เนาะ
มองหนัก
เอามันก็มีสองหูบ่นี่
ใส่หูแรกนะ
ไปก็ อ่ะเป็นวัดเสร็จใส่เลยครับ
ล็อกกิฟเลยค่ะ กระบะปลูกมันอเนกประสงค์ช่วงนี้กับลูกค้าก็ใส่อันนี้นะคะถ้อยมันออกมาจากเราเพราะว่าฝนมันตกหนักดินมันลมรถพ่วงบ่สามารถลงไปในเราได้ค่ะแต่เอากเอากระบะปลูกมันถ้อย หัวมันสำปะหลังแล้วก็มาขึ้นพ่วงอีกอีกที่นึงค่ะ ใส่กิ๊บใส่ครึ่งเดียวพอค่ะไม่ต้องดึงเข้าไปสุด
ใส่จนสุดเลย
<laughs> ไม่ต้องเหมือนกิ๊บติดผมใส่แค่ครึ่งเดียวพอ แล้วก็เอานิ้วชี้เกี่ยวดึงออกเวลาถอดกิ๊บออก
ดูมันเสีย
ว่ามันตัวนี้บ่รับตัวนี้
บอตัวนี้ครับตัวตัวเป็นตัวเล็กนี่ เป็นตัวเล็กนี่แหละ
เนาะ ต้องเอาตัวเล็กใส่
มันเสีย
เพราะว่ารู้นั่นเออ ใส่ตัวนี้
นะนี่พอบ่นี่อยู่ละ พี่ลอง
อ่ะพี่ลองลองยก
สีไม่ไม่ท่าน สร้างย่างเป้า ตอนแรกนัดตุลากลางเดือนตุลาตุลา
อันนี้เดี๋ยวจะเทสบ้างค่ะ นี่คือยกขึ้นยกลง
นั่งนั่งดำนะ
สนใจติดต่อช่างบอยเลยค่ะ เดี๋ยวช่างบอยจะปักเบอร์ไว้ด้านล่างค่ะ หนึ่งสองสาม